ฟิกเหรอเขาก็จะเป็นเด็กผู้ชายที่ซนๆหน่อยนะก็จะตามประสาเด็กผู้ชายเมื่อเวลาอยู่กับเพื่อนก็จะเล่นเฮฮาสนุกสนานแต่ถ้าเวลาเรียนเนี่ยเราก็จะต้อง ควบคุมหน่อยดูแลอย่างใกล้ชิดหน่อยนะคะต้องติดตามงานหน่อยแล้วเขาก็จะส่งงานให้ตรงเวลาแต่เราต้องควบคุมดูแลเขา ฟิกเขาจะเรียนอยู่ในระดับปานกลางนะคะคือส่งงานคือมีความพยายามถ้าเราดูแลแต่ว่า เขาอาจจะ มี ในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆอย่างเงี้ยบางครั้งมีหยุดเรียนบ้างจึงส่งผลกระทบต่อการเรียนบ้างทำให้ไม่ได้เรียนเก่งมากนะคะ ดีมากค่ะฟิกเป็นเด็กที่แบบสนุกสนานมากกับเพื่อนนี่ก็จะเล่นกันได้ทุกคนไม่มีรังแกเพื่อนนะ ก็จะเล่นกันได้หมดค่ะ เคยได้ยินเพื่อนเขาพูดถึงเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะไม่โดดเด่น ในห้องจะมีเด็กที่ดูหน่วยก้านแข็งแรงกว่านี้แล้วก็โดดเด่นกว่านี้ค่ะ เขาเคยไม่มาเรียนนะคะแต่เขาไม่เคยบอกครูเลยครูจะถามเขาว่าทำไมเขาก็จะแบบไม่สบายบ้างไปช่วยคุณแม่บ้างไม่เคยบอกคุณครูเลยว่าหยุดเรียนเพราะไปต่อยมวย ไม่เคยค่ะไม่เคย
พี่เคยต่อยเพื่อนไหมคะ
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ต้อง ทางบ้านเขาก็ต้องช่วยดูแลด้วยคุณครูก็จะช่วยดูแลด้วยถ้าเขาสามารถมีความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบนะคะก็มีเด็กหลายคนที่สามารถทำได้ซึ่งตัวฟิกเองเนี่ยฟิกก็สามารถจะทำได้ถ้ามีความรับผิดชอบให้มากขึ้น ด้วยรูปร่างของเขานะคือเขาจะต้องมีความพยายามอีกเยอะเขาตัวสูงใหญ่จริงแต่เขาอาจจะเจ้าเนื้อหน่อยครูคิดว่า เขาจะต้องฝึกฝนกันอีกเยอะนะคะกับทางตรงนี้ถ้าเขาจะเลือกเดินนะคะ
สองค่ะ
ถ้ามันใช้มุมเดียวกันไม่ต้องก็ได้เปลือง ถ้ามันใช้มุมเดียวกันไม่ต้องก็ได้เปลือง
อะไรโอมอ่ะ
ถ้ามันใช้มุมเดียวกันไม่ต้องก็ได้เปลือง